สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำซอสเห็ดโมรี่กันนะคะ ทุกคนยังจำกันได้ไหมเห็ดโมรี่นี่นิดไปเก็บช่วงเดือนเมษานะคะ เห็ดหน้าตาประหลาดที่ราคาแพงนะคะ อันนี้คือที่นิดเก็บได้ปีที่แล้วแล้วก็อบแห้งนะคะ อบแบบใช้เครื่องอบนะคะ อบให้แห้งๆเลยนะทุกคน อบเสร็จแล้วนี่ก็เก็บใส่ขวด เนี่ยค่ะ ขวดปกติแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็ปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ได้เป็นปีสองปีเลยนะคะ แบบนี้นี่อยู่ในขวด แล้ววันนี้นิดจะทำซอสเห็ดโมรี่นะคะ พอเราจะทำกับข้าวเราก็จะเอาออกมาล้างนะคะ ล้างสองน้ำ ก็คือเปิดน้ำผ่านล้างเศษดินเศษอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็จะแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ นี่แช่น้ำให้เขาคืนตัวนะคะ จากที่เขาเป็นเห็ดแห้งๆอยู่ก็จะคืนตัวแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเอามาแช่น้ำ น้ำนี่เราก็ใส่ให้พอดีนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปเพราะว่าน้ำส่วนนี้เราจะเอาไปทำซอสนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมของเห็ดโมรี่นะคะ เราจะใช้ทั้งตัวเห็ดนะคะ แล้วก็น้ำแช่เห็ดด้วย เนี่ยค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำนะคะ นิดก็จะหั่นกระเทียม แล้วก็หัวหอมแบบนี้นะคะ หั่นเล็กๆลูกเต๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาผัดเนยค่ะ ผัดไฟอ่อนนะคะ ให้เขามี ความเหลืองนิดๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นกระเทียมแบบสุกกรอบเหมือนกระเทียมเจียวบ้านเรานะคะ แค่ให้เขาสุกก็พอค่ะ ต่อไปนี่ก็จะละลายเครื่องปรุงแบบสำเร็จรูปนะคะ เป็นผงที่ทำซอสเห็ดนั่นเองค่ะ นี่จะผสมกับน้ำให้ละลายก่อนที่เราจะไปเติมในกระทะนะคะ ใส่ลงในน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็คนให้ละลาย ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะเราจะ ใส่น้ำเห็ดโมรี่ไปด้วยค่ะ ที่เราแช่เห็ดไว้นะคะ ถ้ากระเทียมสุกแล้วนะคะ ทุกคนก็เอาเห็ดโมรี่ของเราลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดให้เห็ดสุกนะคะ พอเห็ดสุกแล้วเราค่อยเติม น้ำของเห็ดโมรี่ลงไปแล้วก็น้ำเครื่องปรุงนะคะ ผงสำเร็จรูปที่เราซื้อมาค่ะ พอผัดได้ที่นะคะ เห็ดจะมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ผัดพอเห็ดสุกนะคะ เราก็จะเติม น้ำของเห็ดโมรี่ลงไปเพิ่มเติมนะคะ เป็นน้ำที่เราแช่เห็ดก่อนหน้านี้ค่ะ เติมลงไปแล้วก็ รอสัก ประมาณสักห้านาทีนะคะ ให้น้ำน้ำซุปเดือดนะคะ เราก็จะเติม เครื่องปรุงลงไปค่ะ พอน้ำซุปเริ่มเดือดนะคะ นี่ก็จะใส่ซอสปรุงสำเร็จที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ นี่ คนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ผงสำเร็จรูปเดี๋ยวจะ ติดหม้อนะคะ เพราะว่าถ้าทำเสร็จแล้วน้ำซอสมันจะหนืดๆเนาะ นี่ เคี่ยวไปเรื่อยนะคะ ต้อง รอให้น้ำซุป ซึมซับเข้าไปในเนื้อเห็ดนะคะ นี่ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ยี่สิบ นาทีผ่านไปน้ำซอสก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่ไวน์ขาวลงไป สักนิดนึงนะคะ แล้วก็รอให้เดือดนิดนึงค่ะ จะใส่พริกไทยแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะ นิดหน่อยก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ ซอสเห็ดของเรา เห็ดสุกดีนะคะ นี่ เนื้อเด้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะราดสปาเกตตี้แล้วก็เนื้อสเต็กนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟยังไงนะคะ ซอสเห็ดโมรี่ เพราะว่าคนเห็นแต่ต้นมะม่วงไปเก็บ บ่น่ากินบ่ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สเต็กซอสเห็ดโมรี่นะคะ ก็จะกินคู่กับ Comment ça s'appelle ça ปันปาสปาเกตตี
Les penne.
เปเน่ เปเน่ อืม น่ากินมากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเห็ดโมรี่ของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน